สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะคลิปนี้มาถึงธาตุสุดท้ายค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ในดวงความรักประจำช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคม หกแปด ค่ะ มาดูกันว่าชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างกับคนทุกสถานะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ช่องบ้านเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ การแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรือเปล่าเช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าราศีที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนนะคะ ว่าตรงมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าอยากจะดูราศีแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้อีกแบบหนึ่งถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆนะคะ แนะนำให้ลองหาลัคนาดูช่องเปิ้ลจะเน้นลัคนากับวันเกิดสองอย่าง ส่วนราศีแบบไทยดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือดาวอื่นๆเนี่ยก็สามารถดูได้ตามอัธยาศัยเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะลองฟัง หลายๆท่าแล้วก็ลองมาปรับใช้กับตัวเองก็สามารถทำได้เช่นกันนะ คลิปแบบนี้เป็นคลิปที่ทำให้คนหมู่มากนะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะฉะนั้นเราดูเป็น entertainment ค่ะ ถ้าเกิดเรื่องราวที่เล่ามันใกล้เคียงกับเรื่องราวของเรา เราก็เอาไปปรับใช้ แล้วถ้าปรับใช้แล้วความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นเปิ้ลก็ยินดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณฟังแล้วไม่สบายใจทิ้งไว้ตรงนั้นเลยค่ะ มันไม่ใช่ดวงของคุณนะ เป็นดวงของใครก็ไม่รู้ที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ได้รับชมคลิปนี้เท่านั้นเองนะคะ มาเริ่มกันเลยไม่ให้เสียเวลานะ ไพ่ที่เราจะใช้มีสี่สำรับเหมือนเดิมค่ะ Love Story Oracle ไพ่คู่บุญ Tarot นะคะ แล้วก็ Character Emotion Cards ใกล้จะหมดแล้วนะ ใครอยากได้ก็รีบกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ มาเรามาเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญกันก่อนไพ่คู่บุญอยากจะบอกอะไรคนธาตุน้ำในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ คนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน energy ในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนนะ โสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่ามีคู่แล้วก็ตามมาค่ะ ไพ่คู่บุญบอกว่า สนิทใจ อุ้ยไปเจอคนที่เป็นฝาแฝดหรือเปล่าอ่าเราอาจจะไปเจอคนที่แบบมีความเหมือนกับเรามากๆ เข้ากับเราได้มากๆ แบบนี้ก็ได้เนอะเราก็เลยมีความสนิทสนม อาจจะเป็นคนที่เป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะ มันอาจจะยังไม่เป็นเชิงคู่รัก เจอกันแล้วรู้สึกคนนี้เราสนิทสนมจังเลย อยากเป็นเพื่อนสนิทกับเขา อาจจะเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศ อันนี้ก็ได้ทั้งหมดเลยนะ เปิ้ลแค่มองว่าเรามีโอกาสที่จะไปเจอคนที่มีความคิดความไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆ ใกล้เคียงกับเรา แล้วเราก็สนิทสนมกับเขาได้ง่าย ก็เป็นไม่ได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นโอกาสที่ดีเป็นจังหวะที่ดี แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เราอาจจะไปเจอคนที่ มีความเหมือนกับเราเยอะๆอะเนาะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ความคิดอะไรต่างๆทำให้เรามีความผูกพันกับเขาเยอะก็เป็นไปได้นะแล้วเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ใบนี้จะลิงก์กับคนแต่ละสถานะยังไงบ้าง แต่ว่าคำว่าสนิทใจเปิ้ลมองว่ามันค่อนข้างจะเป็น energy ที่ดีทีเดียวนะคะอะเริ่มต้นกันที่ Character Emotion Card กันก่อน มาดู energy อารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวธาตุน้ำสัก ห้า ใบค่ะ อารมณ์ energy ของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงเอ่ย ไพ่บอกว่าอารมณ์แปรปรวน เปลี่ยนแปลงง่ายขึ้นลงง่ายเนาะอารมณ์แปรปรวนขึ้นลงง่าย ปากแข็ง ปากจัด อืม ขี้เกียจ ใจดี แล้วก็ hyperactive อะช่วงนี้ต้องระมัดระวังอารมณ์นะ คือคนธาตุน้ำเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นลงแปรปรวนง่ายอยู่แล้ว เพราะมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไหลไปไหลมาตามภาชนะที่ใส่อยู่แล้วเนาะเวลาเราเป็นน้ำใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันช่วงนี้อารมณ์ของคุณอาจจะมีความขึ้นขึ้นลงลงเนอะมีความแบบบางทีก็อยากขยันบางทีก็ขี้เกียจบางทีก็อยากออกไปข้างนอกบางทีก็อยากอยู่บ้านบางทีก็ไม่อยากพูดบางทีก็อยากพูด อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมีความสับสนในตัวเองค่อนข้างเยอะ energy ที่ต้องกังวลเลยก็คือให้เราระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ คิดก่อนพูดเยอะๆ คิดก่อนจะลงมือทำอะไรเนาะมันจะได้ไม่สร้างปัญหาหรืออ่าไม่ทำให้เรารู้สึกแบบเสียใจหรือผิดหวังในทีหลังได้เนาะใจดีเนี่ยคือเป็น energy ที่ดีอยู่แล้วของคนธาตุน้ำเนาะ keep energy อันนี้เอาไว้ก็จะดีนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไพ่ Character Emotion Card จะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างเนอะช่วงนี้อาจจะมีความใจร้อนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงก็มีสติเยอะๆนะจ๊ะ มาเริ่มกันที่ทาโร่เลย คนโสดก่อน คนโสดจะโสดสนิทหรือโสดแอบมีกิ๊กกักคนคุยก็ได้นะ เรามาดูกันค่ะ energy ของคนโสดในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนจะเป็นยังไงบ้าง มาไพ่บอกว่า สิบดาบอะไรกันเนี่ย คนโสดจริงหรือเปล่าแปดถ้วยอ่า The Lovers ว้าว ห้าดาบ ห้าเหรียญ แล้วก็ Judgment อะหลายหลายคนนะ หรือพลังงานส่วนใหญ่ของคนธาตุน้ำที่เข้ามาดูที่เป็นคนโสดอะมันเหมือนเราเพิ่งจะออกมาโสดหรือเปล่า บางคนก็เป็นคนคุย บางคนก็อาจจะมีคู่มีแฟน หลายหลายคนผิดหวังเสียใจ อยากจะ move on อยากจะจบความสัมพันธ์แล้ว บางทีก็เราจบเอง หรือว่าคู่กรณีของเราเป็นคนจบ โดยที่เราไม่ได้คาดหวังหรือเราอาจจะไม่ได้พร้อมในการที่จะจบความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้นะ มันมี ห้า ดาบค่ะ เป็นไพ่ของการมีอีโก้เหมือนกัน ก็ไม่แปลกที่อารมณ์เราจะขึ้นลงได้ง่าย บางทีไอ้คำว่าสนิทใจ เราอาจจะคาดหวังให้คนคนนั้น หรือคนที่เราดิวอยู่หรือแฟนเราหรือคนคุยเก่าของเราเนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจเรา โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเงี้ยเหมือนเขาควรจะเข้าใจเราสินู่นนี่นั่นใด ๆก็ตามเนอะก็ต้องบอกว่า มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะที่ใครจะเข้าใจเรา มันจำเป็นจะต้องมีการสื่อสาร แต่จากพลังงานอะแปลว่าคนส่วนใหญ่น่าจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาแล้วก็เลิกราหรืออยู่ในช่วงของการที่พักใจแล้วกำลัง move on เนอะห้าดาบมันคือเหมือนแบบถูกทิ้งอะแล้วเรารู้สึกว่าเออเราคงแบบไม่สามารถไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แล้วเราก็เหนื่อยเกินไปที่เราจะต้องไปตามตื้อนู่นนี่นั่นละ เธอไม่ง้อฉันก็ไม่ง้ออะไรประมาณนี้เนอะเราก็เลยออกมาอยู่ในสถานะคนโสดแบบงงๆ ก็เป็นไปได้แต่ว่า The Lovers ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าคุณมีเสน่ห์นะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ที่คุณแบบเดิน ที่คุณ move on ที่คุณแบบเจ็บปวดเสียใจที่คุณแบบเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ก็อาจจะเป็นเพราะความเจ้าชู้ เป็นเพราะว่ามีหลายคนในความสัมพันธ์ เป็นเพราะว่าเขาเป็นรักเผื่อเลือก ก็ได้ทั้งสิ้นนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เหมาะสมคู่ควรกับเราอ่ะคุณก็เริ่มปลงละ ตอนนี้คนโสดเปิ้ลมองว่าคุณอ่ะเหนื่อย แล้วคุณก็ไม่อยากจะทำอะไร คุณอยากจะพักกายพักใจ อยากจะแบบไปโฟกัสเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องความรักละอะไรแบบนี้เนาะ แต่ถามว่าคุณมีกระจิตกระใจจะไปทำงานหาเงินหรือไปทำอย่างอื่นไหมก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาเนอะเนี่ยนอนแบบ พังงาบพังงาบอยู่อย่างนี้แปลว่าเรายังรู้สึกเจ็บปวดเสียใจยังไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร สิ่งที่เปิ้ลแนะนำคือเราต้องลุกขึ้นมาหาอะไรทำที่มันทำให้เราไม่จมจ่อมและไม่เบื่อหน่ายและไม่อยู่ในสภาพแบบนี้เนาะไปอยู่กับคนที่เรารักค่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อน พ่อแม่พี่น้องใครก็ได้ที่รักเรา แล้วมันจะโอเคขึ้น energy คุณจะดีขึ้น มีคนที่รักคุณแน่นอนการที่แบบนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเออเราแบบด้อยค่าตัวเองมันไม่มีใครรักเราเรานู่นนี่นั่นเนาะมันจะทำให้คุณรู้สึกแย่ แต่ถ้าคุณออกไปอยู่กับคนที่รักเราเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเออฉันมีคุณค่านะ มีคนที่รักเรานะ มีคนที่รักฉันนะอะไรเงี้ยถึงแม้ความรักนั้นอาจจะไม่ใช่ความรักในเชิงคู่รักก็ได้อาจจะเป็นความรักในเชิงพ่อแม่พี่น้องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากขึ้น สิ่งที่ควรจะทำเลยคือกลับมารักตัวเองและทำให้ตัวเองมีคุณค่ามากขึ้น เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น มันน่าจะดีที่สุด พอห้าเหรียญกับห้าดาบมันไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีในการที่จะสานสัมพันธ์ไปตกลงแก้ไขหรือว่าจะทำอะไรในความสัมพันธ์เนาะเปิ้ลแนะนำว่าเราอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของเราดีแล้วอย่าไปยุ่งกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาหรือมันไม่พอดีเนาะแล้วก็อารมณ์ก็ยังไม่ดีด้วย มันอาจจะยิ่งพากันไปทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหามากกว่าเดิมเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้อยู่กับคนที่รักเรานะ และถ้าเกิดคุณออกไปล้านลาได้ก็ต้องบอกค่ะว่ามันก็จะมีคนที่สนใจในตัวคุณนะ เพราะอย่างที่เปิ้ลบอกเมื่อกี้ว่า the lovers แปลว่ามีเสน่ห์ คุณก็มีเสน่ห์ในการดึงดูดให้คนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณด้วยนะ แต่คุณอาจจะเหนื่อยเบื่อไม่อยากสานสัมพันธ์ไม่อยากมีความรักไม่อยากจะแบบอะไรยังไงกับใครแล้ว ก็ปล่อยไหลๆไปได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องรีบดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ ไม่ได้จำเป็นต้องรีบมีแฟนใหม่ ไม่จำเป็นจะต้องรีบมีคนคุยนะ อยู่กับตัวเองให้ได้ก่อน บูสต์ตัวเองให้ขึ้นมาเป็นคนที่รักตัวเอง มีคุณค่าในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีค่าก่อน ก่อนที่จะไปเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครใหม่นะเพื่อแนะนำว่าเราจำเป็นจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนนะ เพราะฉะนั้น energy ของคนโสดเปิ้ลไม่แนะนำให้ไปมีความสัมพันธ์อะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะอ่ะเรามาดู Love Story Oracle ค่ะว่าอยากจะแนะนำอะไรให้กับคนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนบ้าง ของขวัญ gift นะคะอ่าแปลว่าคุณคือของขวัญที่ดีที่สุดของคนรอบตัวคุณนะ แล้วเราก็จำเป็นจะต้องให้ของขวัญกับตัวเองด้วย เราคือของขวัญที่ดีค่ะ เราไม่ได้เป็นของที่แบบไม่มีคุณค่า เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมารักตัวเองเยอะๆเนอะไพ่ใบนี้ก็ออกมาบอกค่ะว่าคุณคือของขวัญของจักรวาลนะ เพราะฉะนั้นกลับมารักตัวเองแล้วอะไรอะไรมันจะดีขึ้น ก่อนหน้าที่เราจะไปทำอย่างอื่นเนอะเราต้องกลับมาจัดการตัวเองก่อนนะนั่นคือวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เพราะเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณจะ อืม คือมันไม่มีใครช่วยเราได้เนอะถ้าเราไม่ช่วยตัวเราเอง มันจะไม่มีใครช่วยเราได้ทั้งสิ้น อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะ อืมทำอย่างที่เปิ้ลบอกแนะนำว่าให้ไปอยู่กับคนที่รักเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนใดๆก็ตามมันจะทำให้คุณค่อยๆดีขึ้น เวลาจะเป็นตัวเยียวยาให้คุณค่อยๆดีขึ้นนะคะ ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะในช่วงนี้บ้างมาค่ะ สิบดาบเฮ้ยใบเดียวคนโสดเลยอะไรกันเนี่ย Chariot The Moon อารมณ์ขึ้นลงจริงๆด้วยเก้าไม้ Queen ถือดาบแล้วก็แปดถ้วย Energy ค่อนข้างใกล้เคียงกับคนโสดเหมือนกันนะ ก็ต้องบอกค่ะว่าถ้าเกิดเรามีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วเราเหนื่อยความสัมพันธ์นี้คุณเบรกได้นะ คุณพักได้นะ ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องแบบรีบร้อนหรือไปกดดันหรือพยายามสู้เพื่อชัยชนะอะไรขนาดนั้น ถ้าเหนื่อยก็แค่พักค่ะ ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดี เราสองคนเนอะเรากับคู่กรณีก็ต้องช่วยกันไม่ใช่เราต้องทำหน้าที่อยู่ฝ่ายเดียวอะไรแบบนี้เนอะก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น แต่ให้ดูอารมณ์ของเราด้วยบางทีมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความขึ้นขึ้นลงลงของเราเนอะทั้ง The Moon ทั้ง Chariot เนี่ยเป็นไพ่ดาวจันทร์บวกกับ Character Emotion Card นะที่บอกว่าคุณจะอารมณ์ขึ้นลงมากในช่วงจังหวะเวลานี้ ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ไม่แนะนำให้พูดคุยกับแฟนหรือคนคุยนะ เพราะว่าคุณอาจจะไปประชดประชันไปน้อยใจไปงี่เง่าไปอะไรเงี้ยแล้วทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์ได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าโอเค ฉันจะมีสติแล้วฉันก็จะไม่ไปงี่เง่าอะไรในความสัมพันธ์เนอะเราก็พยายามใช้ชีวิตของตัวเราค่ะ รักตัวเองกลับไปเหมือนกับคนโสดเลยค่ะเปิ้ลมองว่าให้เราอยู่ในพื้นที่ของตัวเราไปทำงานหาเงินใช้ชีวิตมีกิจกรรมอะไรของเราบ้างอย่าไปเกาะติดกับคนที่เราชอบหรือคนคุยของเรามากจนเกินไปเนอะเราจำเป็นจะต้องมีพื้นที่ของตัวเองไปอยู่กับเพื่อนฝูงสังคมไปทำกิจกรรมไปทำงานหาเงินไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่เราชอบที่ไม่ใช่เป็นการแค่คิดถึงเขาวนไปวนมาแล้วก็อยู่ไหนทำอะไรเมื่อไหร่จะพัฒนาอะไรเงี้ย ให้เราแบ่งพอชั่นคือความสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญแต่มันก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นึกออกปะเราก็ยังมีเรื่องอื่นในชีวิตที่สำคัญเราก็จำเป็นจะต้องแบ่งเวลาให้กับคนอื่นๆบ้างกิจกรรมอื่นๆบ้างหรือว่าหมวกใบอื่นบ้างเนอะเพราะว่ามัน คือถ้าคุณหมกมุ่นไปอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นในไพ่ที่บอกมันคือแปลว่าคุณจะยิ่งรู้สึกทุกข์ใจรู้สึกแบบไม่โอเคอะไรอย่างงี้เนาะถ้าเกิดว่ามันติดขัดมันดูมีปัญหามันดูเหนื่อยจังเลยเนี่ยพักเรื่องความรักแล้วไปสนใจเรื่องอื่นก่อนจะเป็นสิ่งที่ดีจากไพ่ The Moon อ่ะนอกจากอารมณ์ขึ้นลงของคุณเนี่ยก็ต้องบอกค่ะว่ามันมีความคิดเยอะคิดมากจนเกินไปบางทีอ่ะจิตใจของคุณนะตอนนี้มันค่อนข้างจะดิ่งมันเลยทำให้เรามีความ negative ค่อนข้างเยอะบางทีสถานการณ์เรื่องราวจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยนะแต่ว่า energy เราพลังงานเราช่วงนี้มันทำให้เราคิดลบได้ง่ายเนาะพอเราคิดลบเราก็จะคิดดีไม่ได้เลยนึกออกปะเราก็จะคิดแต่แง่ร้ายแง่ร้ายอย่างเดียวเลยว่าเขาไม่รักเราทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่คุยกับเราทำไมเขาไม่เหมือนทำไมเขาไม่พัฒนากับเราสักทีแล้วก็ชวนทะเลาะประชดประชันอะไรแบบนี้เนาะ ก็เลยบอกว่าในช่วงจังหวะเวลานี้ดูจาก energy แล้วเนี่ยไม่เหมาะที่จะมานั่งโฟกัสเรื่องความรักไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์จะจบหรือไม่จบบางคนถ้ายังคุยกันอยู่นะความสัมพันธ์ก็ไปเรื่อยๆก็ไม่ต้องไปรีบกดดันให้ความสัมพันธ์มาพัฒนาคืบหน้าอะไรเราไปทำอย่างอื่นพักความสัมพันธ์ไว้เนาะแล้วเดี๋ยวพอ energy ดีขึ้นอารมณ์ความรู้สึกของคุณของเขาดีขึ้นแล้วเราค่อยกลับมาคุยกันบางคนไม่ได้เห็นว่าทะเลาะกันนะแต่มันด้วยหน้าที่การงานด้วยระยะทางด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าคุยกันน้อยลงอ่ะเราก็ไม่ต้องไปนอยเราก็อยู่กับตัวเองค่ะโฟกัสที่ตัวเองเขาไม่ทักมาเราก็ช่างเขาเราก็ไปใช้ชีวิตของเราบ้างไม่ได้เห็นว่าจะขาดกันถ้าไม่ได้ทะเลาะกันนะส่วนใครถ้าทะเลาะเบาะแว้งไปก่อนหน้านี้ ก็เหนื่อยหน่อยเปิ้ลก็ต้องบอกว่าในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ทักทายยังไม่มีการมาคืนดีมาพูดคุยอะไรกันเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นการพักเบรกละกันคุณก็ไปโฟกัสที่ตัวเองเราต้องไป boost ego ให้ตัวเองเนาะให้เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองมากขึ้นก่อนเราอย่าไปจมจ่อมรู้สึกว่าเออแบบความสัมพันธ์มันแย่เขาต้องมาง้อเรานู่นนี่นั่นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่อารมณ์มันยังแย่อยู่อะมันกลับไปคุยกันมันก็จะยิ่งมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันก็ไม่แนะนำกลับมาทำให้ตัวเองมีความสุขสดใส positive thinking ให้ได้ก่อนตอนนี้ energy มันค่อนข้างจะ negative ค่อนข้างเยอะเนาะทำแบบนี้ให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยกลับไปสานสัมพันธ์ไม่ว่าจะไปคืนดีง้อกันหรือว่าจะไปพูดคุยสานสัมพันธ์อะไรเพิ่มเติมนะคะอันนี้คือมันดูเหนื่อยดูแบบดูมีอารมณ์เยอะมากก็ไม่แนะนำไม่ว่าคุณจะรักกันทะเลาะกันมีปัญหากันหรือไม่ก็พยายาม ไม่ต้องไปกดดันในเรื่องความสัมพันธ์ให้มันรีบพัฒนา ในช่วงจังหวะเวลานี้นะเตือนไว้แค่นี้ต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนอยากจะบอกอะไรเอ่ย Daydream อ่าฝันกลางวันนะบางทีเรามีความคาดหวังในคู่ของเราในคนคุยของเราเยอะแล้วพอเขาไม่เป็นไปตามคาดหวังเขาไม่มาสนใจไม่หือไม่อืออะไรเงี้ยคุณก็หน่อยคุณก็ดิ่งก็ได้เนี่ย energy มันคือเป็นการที่แบบคิดปรุงแต่งคิดฟุ้งอะไรเยอะจนเกินไปให้เราพักเบรกให้เรา pause ค่ะความคิดอะไรที่มันเป็นแง่ลบเนอะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรารู้สึกว่าช่วงนี้เราดิ่งละเราเริ่มคิดอะไรที่มันเป็นแง่ลบจนเกินไปละพยายามเอาตัวเองไปอยู่ใน energy บวกๆอ่ะแล้วมันจะโอเคขึ้นไม่งั้นคุณจะดิ่ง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 แล้วมันจะทำให้เราเป็นซึมเศร้าได้นะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำแล้วกันเพราะคนธาตุน้ำจะเป็นคนที่ซึมซับพลังงานค่อนข้างง่ายไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านลบเนาะแต่ตอนนี้ energy มันค่อนข้างลบเปิ้ลก็ไม่อยากให้คุณดิ่งอยู่ในภาวะแบบนี้เราเอาตัวเองไปอยู่ใน vibe ดีๆไปอยู่ในพลังงานดีๆไปอยู่กับคนที่รักเรา เนอะแล้วก็ไปอยู่กับ energy อะไรใหม่ๆสดใสร่าเริงมันจะช่วยดึงคุณกลับมาให้มีพลังงานบวกนั่นเองเนาะแล้วเรื่องความรักพักไว้ก่อนได้เลยไม่ว่าจะมีปัญหาหรือไม่ก็ตามอย่างที่เปิ้ลบอกเนาะเดี๋ยวกลับมาอีกสิบห้าวันค่อยมาดูค่ะว่าเราจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาคืบหน้าได้มากน้อยแค่ไหนนะคะต่อมาคนมีคู่บ้างคนมีคู่นะคะความสัมพันธ์ชัดเจนแต่งงานแล้วหรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้มาดูกันค่ะ energy ในช่วงนี้ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม หกแปด นะคะให้กับคนมีคู่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะความรักจะเป็นยังไงเอ่ยมาสองดาบเก้าถ้วยหนึ่งเหรียญห้าถ้วยเก้าเหรียญแล้วก็คิงถือเหรียญอ่ะโอเคเปิ้ลอยากจะบอกมากเลยว่าไพ่สนิทใจอันเนี้ยไปไปมามาเนอะพอมันหันหลังให้กันแบบเนี้ยเหมือนกับแทนที่เราจะรู้สึกว่าเออคนคนนี้เดิมเคยเป็นคนที่ใช่เคยเป็นคนที่เข้าใจเราอย่างเงี้ยมันดันหันหลังให้กันหันหน้าออกจากกันอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือมีคู่เนอะเพราะรู้สึกว่ามันมีปัญหาในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกแต่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจากเราก็ได้บางคู่บางกรณีก็คือเกิดจากสถานการณ์ทั้งคู่บางกรณีก็เกิดจากอารมณ์แปรปรวนของเราคนเดียวก็ดูดีๆนะคะถ้าตอนนี้เรารู้สึกว่าอารมณ์เราสวิงเราดิ่งเนี่ยพยายามแยกเออพยายามอย่าเพิ่งไปไปอยู่ใกล้หรือไปชวนทะเลาะอะไรเท่าไหร่เพราะมันจะยิ่งแก้ปัญหาได้ยากเนอะพอมาเห็นคนมีคู่แล้วเนี่ยมันก็มีความแบบสองดาวมันเป็นคนที่มีความคอนฟ lict กันค่ะคุณอาจจะมีความแตกต่างกันในเชิงความคิดแล้วก็แบบไลฟ์สไตล์ต่างกันมันก็แบบช่วงแรกพอเป็นแฟนกันหรือว่าช่วงแรกๆในการคบหามันก็ยังยอมยอมหยวนหยวนปรับจูนคบไปคบมาเริ่มรู้สึกมากขึ้นว่ามันมีความแตกต่างกันมันมีความคอนฟ lict มันมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเริ่มชักไม่แน่ใจแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันจะอะไรยังไงเนาะมันก็เป็นไปได้ที่จะเป็นแบบนั้นแต่สองดาบไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์มันจะไม่สามารถไปต่อได้นะถ้าคุณปรับจูนพูดคุยมันก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าอารมณ์ตอนนี้เรายังไม่นิ่งเรายังไม่อยากคุยก็ยังไม่ต้องรีบคุยเพราะว่าถ้าเกิดเราอยากจะเคลียร์แต่ว่าอารมณ์เราไม่ดีเนี่ยคุยไปคุยมาจะยิ่งมีปัญหารุนแรงมากขึ้นเก้าถ้วยกับเก้าเหรียญก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไปต่อได้นะถ้าเกิดคุณพยายามมองบวกพยายามแบบให้ความสัมพันธ์มันมันมีแต่สีสันสดใสไม่แบบไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่มันไม่ดีนะมันมีห้าถ้วยไปแล้วว่าบางทีมันก็มีเรื่องลิ้นกับฟันมันก็มีเรื่องในอดีตที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณทำผิดเขาทำผิดมันยังตามมาหลอกหลอนคุณอยู่มันยังแบบทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถ move on จากสิ่งนั้นได้และความรักที่คุณเคยมีกันเนี่ยมันก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปประมาณนี้เปิ้ลก็มองว่าถ้าเรายังอยากไปต่อเนอะเราต้องให้อภัยเขาให้อภัยตัวเองให้อภัยเรื่องที่ผ่านมาเพราะว่ามันเป็นเรื่องในอดีตที่มันก็แก้ไขไม่ได้แล้วถ้าเรามัวแต่ไปคิดมันก็จะมีแต่ความทุกข์แทนที่เราจะมีความสุขใช่ไหมคือภายนอกอ่ะเปิ้ลมองว่าบางทีเราก็พยายามจะไปต่อมันเหมือนจะมีความสุขนะแต่ว่าพอเรายังไม่ move on จากเรื่องเก่าๆอ่ะมันก็ทำให้เราสุขน้อยลงสุขไม่เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้เนาะยังอยากไปต่อนะเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณสองคนเลิกกันแต่มันก็จะมีความแบบ บางทีก็เว้นระยะบางทีก็ความหวานมันก็ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเก้าเหรียญก็เป็นไพ่แบบมีแฟนแต่เราก็ยังดูเหมือนคนโสด ก็ได้มันเป็นการแบบต่างคนต่างอยู่อ่ะแบบนี้ก็ได้แต่ถามว่ายังเป็นแฟนกันไหมก็ยังเป็นแฟนกันบางทีพอความรักความใส่ใจมันน้อยเนื่องจากคนธาตุน้ำเป็นคนที่ชอบ ชอบการ skinship ชอบการดูแล take care ห่วงใยพอคบกันมาประมาณนึงแล้วเขาดูนิ่งๆไปด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเนอะจากไพ่ไม่ได้บอกค่ะว่าเพราะอะไรอาจจะด้วยหน้าที่การงานทะเลาะเบาะแว้งกันหรือด้วยระยะทางหรือด้วยอะไรก็ตามเนอะมันเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งก็ดูนิ่งแล้วเราก็เลยดูแบบอาจจะน้อยใจว่าทำไมเขาดูไม่ใส่ใจไม่อะไรกับเราเหมือนเดิมมัวแต่ไปสนใจเรื่องเพื่อนไปสนใจคนอื่นอ่ะก็เป็นไปได้มันก็เลยทำให้คุณผิดหวังเสียใจหรือรู้สึกแย่แต่เปิ้ลเห็นว่าคุณเก็บคุณไม่ได้พูดกลัวพูดไปแล้วดูงี่เง่าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะแต่ก็แนะนำค่ะว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราน้อยใจหรือเราไม่โอเคกลับมาถามว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันคือปัญหาหรือมันไม่ใช่ปัญหาถ้ามันไม่ใช่ปัญหามันคืออารมณ์ของเราเราต้องแก้ที่ตัวเองและถ้ามันเป็นปัญหาเป็นปัญหาใหญ่ไหมหรือเป็นปัญหาที่เราสามารถอิกนอได้ถ้ามันเป็นปัญหาที่เราปล่อยผ่านได้ ก็ให้เราปล่อยผ่านซะแต่ถ้าเฮ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆอ่ะปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆพยายามจะปล่อยหลายครั้งแล้วมันก็ไม่ได้จริงๆก็จำเป็นจะต้องเอามาคุยกันเอามาแก้ปัญหาร่วมกันแต่ต้องเอามาแก้ในเวลาที่คุณอารมณ์นิ่งแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลถ้าตอนที่อารมณ์สวิงไปชวนคุยหรือไปชวนพูดในปัญหาอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งไปกันใหญ่นะอันนี้เปิ้ลก็ไม่แนะนำเนอะจาก energy อ่ะไม่ได้เลิกกันแต่ว่ามันมีความนิ่งๆมันมีความต่างคนต่างอยู่มันมีความ เก็บอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจมันยังรักกันอยู่นะแต่ว่ารักไม่สุดอะไรประมาณนี้แล้วกันเนอะมันก็มีความบั่นทอนจากเรื่องราวที่ผ่านมาลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้างอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณยังอยากไปต่อเพื่อนก็แนะนำว่าเราจำเป็นจะต้อง ปรับจูน พูดคุยในปัญหานั้นเนาะซึ่งรออารมณ์ดีก่อนแล้วค่อยพูดคุยแล้วก็พยายามเติมสีสันให้ความสัมพันธ์ค่ะเติมพลังบวกให้กันค่ะยิ้มแย้มหัวเราะคู่ไหนนะที่เป็นคู่ที่หัวเราะด้วยกันบ่อยๆก็จะเป็นคู่ที่รักกันยั่งยืนนะบางคู่แบบเออฉันไม่ได้หัวเราะกับเขามานานแค่ไหนแล้วนะเราอาจจะต้องกลับมาคิดทบทวนนะถ้าเกิดว่าอยู่กันไปแล้วอยู่กันแบบเนิบๆนาบๆแล้วก็ ไม่ได้หัวเราะกันมานานละเจอกันก็คุยกันแต่เรื่องธุระปะปังหรือไม่ก็คุยแต่เรื่องชวนทะเลาะนู่นนี่นั่นความรู้สึกในความรักมันก็จะค่อยๆเหมือนห่อเหี่ยวลงไปเนาะแต่คู่ไหนที่หัวเราะกันบ่อยๆชวนกันทำกิจกรรมแล้วก็มีเรื่องตลกโปกฮาความสัมพันธ์มันจะสดใสอ่ะอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อคิดแล้วกันนะก็ลองไปลองคิดลองปรับใช้ดูว่าคุณจะสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนมันก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณสดใสใช้ไรเพิ่มขึ้นแทนที่จะเหี่ยวเฉาก็กลับมาสดใสมากขึ้นอ่ะลองไปปรับใช้ดูได้นะคะแต่ว่าโอเคโดยรวมเปิ้ลยังคิดว่าคุณยังไปต่อแหละแต่มันจะไปต่อแบบสุขกว่านี้ได้ถ้าเกิดคุณมองบวกแล้วก็ปรับจูนเข้าหากันนะคะต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบคนความสัมพันธ์ชัดเจนมีคู่แล้วธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะคะไพ่อยากบอกอะไรคนธาตุน้ำคะมา <laughs> codependency เนี่ยมันมีการผูกติดกันจนเกินไป มันมีความแบบยึดติด มันมีความคาดหวัง มีความแบบเรียกร้องเป็นไปได้ บางทีเราต้องถามตัวเองเนาะ ตอนที่เป็นคนคุยอะแน่นอนมันก็อาจจะมีความดูแล take care ห่วงใยใส่ใจ เยอะกว่าการที่เป็นแฟน พอเป็นแฟนแล้วมันเหมือนแบบได้เป็นแฟนแล้วไง ความสัมพันธ์มันก็อาจจะแบบจืดลงบ้างอะไรเงี้ย แต่ขอให้เข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติเนอะ ถ้ามันไม่ได้มีปัญหาในการทะเลาะเบาะแว้งเกินไปบางทีเราต้องถามตัวเองว่าเรา needy หรือเปล่า เรามีความเรียกร้องความต้องการเยอะจนเกินไปหรือเปล่า จนมันเกินแบบ โอเค แต่บางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เออ ก็ตอนเป็นคนคุยก็ยังทำได้เลย ทำไมเป็นแฟนถึงทำไม่ได้ มันคือตัวตนที่แท้จริงของเขาค่ะ พอตอนมาเป็นแฟนเนาะ เขาก็รู้สึกว่าเป็นแฟนละ งั้นฉันก็เอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องเพื่อนได้ละ ในเมื่อฉันก็ได้เธอเป็นแฟนแล้วไง อะไรแบบนี้เนาะ เราก็อย่าไปผูกติดกับเขาจนเกินไป ความสัมพันธ์ที่ดีต้องมีพื้นที่ส่วนตัว มีโลกของเรา โลกของเขา แล้วก็โลกของเราสองคนร่วมกันเนาะ อย่าไปแบบอะไรที่ไหนอย่างไรกดดันจนเกินไป มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันตึง แล้วก็มีทุกข์ มันจะเป็นความทุกข์มากกว่าความสุขนะ อันนี้ก็ฝากให้คิดก็แล้วกันเนาะ อย่าไปยึดติดอะไรกันจนเกินไปนะ ไม่งั้นมันจะแบบ มันจะเครียด มันจะ toxic มากกว่าที่จะมีความสุขเนาะ เราคงไม่ได้อยากให้ใครมาบังคับกดดันเราหรอก ถ้าเราอยู่ที่ไหนแล้วเหมือนเราไม่ชอบเงี้ย แล้วมีคนมาบังคับเราเราก็ไม่ชอบถูกไหม หรือเราไม่ชอบกินอะไรแล้วมีคนมาบังคับให้เราต้องกินสิ่งนี้เราก็ไม่ชอบถูกไหม คนเราทุกคนมันเป็นธรรมชาติค่ะ ไม่ชอบการถูกบังคับ เพราะฉะนั้นเรารักกันเราถึงอยากอยู่ด้วยกัน แต่การบังคับมันไม่ใช่ความรักนะ มันคือการฝืนถูกไหม ถ้าเรายังรักกันความสัมพันธ์มันจะดีเอง โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาผูกโซ่ ไม่จำเป็นจะต้องมาคล้องโซ่คล้องมืออะไร ให้มันตัวติดกันแบบนี้เลย เพราะความรักมันจะพันธนาการให้เราอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว มันจะผูกใจของเราสองคนอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้คิดกันละกัน และนี่คือดวงความรักของคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ ชอบให้เปิ้ลทำคลิปลายธาตุแบบนี้ไปเรื่อยๆก็กด Super Thanks กำลังใจให้ช่องของเปิ้ลก็จะขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย